ขับรถเก่าไปคาราวานต่างประเทศไปได้ไหม ตอบครับไปได้ครับ แต่จะไปยังไงไปความเร็วเท่าไหร่ ไป 60 70 80 90 หรือจะขับ 120 เพราะฉะนั้นเวลาไปคาราวานในต่างประเทศเนี่ยนะครับบก.พูดตรงๆเลยว่าต้องทัดเทียมและเสมอกันในเรื่องของความเร็ว ไม่งั้นไปด้วยกันไม่ได้ครับ ถ้าเอารถใหม่กับรถเก่าเนี่ยมารวมกันในทริปคาราวานเมื่อไหร่นะครับบอกตรงๆเลยครับความเร็วที่ใช้บรรลัยเท่านั้นเลยครับ ลองคิดถึงภาพนะครับว่า Raptor V6 เบนซิน Raptor 2.0 Revo นะครับ24แรงม้า204แรงม้านะครับหรือจะเป็น V-Cross หรือจะเป็น Navara หรือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับรถรุ่นใหม่ๆที่ มีอยู่ในท้องตลาดในปัจจุบันเนี่ยนะครับจะไปร่วมทางกับรถที่อายุ20ปี30ปี40ปีมันไปด้วยกันได้หรอครับความเร็วมันไปด้วยกันไม่ได้ครับอันนี้พูดตามหลักความจริงบก.เองก็เคยใช้ Toyota Sport Rider นะครับ D4D เครื่อง 3,000 เกียร์อัตโนมัติ 4 เกียร์นะครับดังในภาพคลิปเนี่ยนะครับ ไปนำทริปคาราวานอยู่หลายครั้ง ไปเมืองจีนไปเวียดนามไปพม่านะครับไปสปป.ลาว ถามว่าไปได้ไหมไปได้ครับ ถ้ารถคันข้างหลังเนี่ย ร่วมสมัยกับรถของบก.เนี่ยไปได้ถ้าข้างหน้าอย่างบก.เนี่ย D4D นะครับและข้างหลังเป็นพวก 5L Tiger 5L Sport Rider 5L นะครับไปได้ไหมได้นะครับเพราะว่าบก.ขับอยู่ประมาณ100เดียว นะครับ90 100 90 100แต่พอมีรถคันข้างหลังที่เขา ใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเขาขับ80 90 100เนี่ยเขาอึดอัดมากนะครับเพราะว่ารถเขาใหม่ เดี๋ยวนี้รถใหม่ๆนะครับ120ยังอยู่ลำบากเลยคุณลองขับสิครับนะครับกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยนะครับ แล้วให้คุณขับอยู่ที่ประมาณ120เนี่ยมันคอยจะเลยแลบๆเลยไปเรื่อยถ้าไม่เหล่มามองไม่นะครับบางทียังตกใจอ้าวจะเกิน120แล้วเหรออ้าวจะเกิน120เลย มันจะไม่รู้เรื่องเลยนะครับมันจะไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่ามันจะเกินเรื่อยเลยแต่ถ้าผมไม่ขับ Sport Rider นะครับโอ้โห100นะครับทำไมมันรู้สึกว่าโอ้โหเหมือนขับอยู่160เลยวะ นะครับเครื่องมันก็ดังนะครับรอบมันก็สูงฮืดขับ100นี่รู้สึกว่าทรมานมากนะครับทรมานมาก ยิ่งขับไกลก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งขับไกลก็ยิ่งเหนื่อย เวลาผมพูดความจริงไปคนก็จะหมั่นไส้นะครับหมั่นไส้ไม่เป็นไรครับท่านก็เก็บความหมั่นไส้ของท่านไว้แต่ว่าอันนี้ความจริงก็คือความจริงขอยืมครูเข้ามาพูดหน่อย ความจริงก็คือรถเก่ามันไปร่วมทางกับรถใหม่มันไม่ได้ครับนะครับรถเก่าก็มีความฝันอยากจะไปคาราวานต่างประเทศแต่ฝันของรถเก่าขับอยู่100เดียว รถใหม่ที่เพิ่งออกใหม่ป้ายแดงเลยความฝันเขาก็อยากไปคาราวานต่างประเทศเหมือนกันเขาก็มีความฝันนะครับแต่ความฝันของเขาต้องการขับ120ขั้นต่ำบนทางด่วนจีนทางด่วนจีนนี้นะครับ120นี่ผมบอกได้เลยว่ากระจอกถึงโคตรกระจอกเลยครับใครขับไม่ได้นี้ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยคนอายุ60คนอายุ70ที่มากับบก.นะครับตอนแรกบอกอุ้ยขับ120เลยเหรอไม่น่าจะถึงพอไปถึงประเทศจีนเจอทางด่วนจีนเรียบกริบ ท้ายสุดตะบะแตกกันนิดๆหน่อยๆกระชุ่มกระชวยเกินครับเกิน120บางคนก็บอกว่าแหมไปทำผิดกฎหมายที่ประเทศจีนนี่อีกเรื่องหนึ่ง เอาเป็นว่าเวลาคุณอยู่เมืองไทยเนี่ยคุณเคยเกิน120ไหมนะครับ ถ้าคุณเกิน120ในเมืองไทยก็ประมาณนั้นอารมณ์เดียวกันนะครับบางทีมันก็ไม่ได้เจตนาจะเกินนะครับแต่ในเมื่อทางมันดีทางตรงยาวๆลูกผู้ชายกับรถยนต์แรงๆมันก็เผลอที่จะเหยียบขึ้นไปบ้างเป็นเรื่องปกติ ผมเองนี่บอกเลยนะครับรีโวผมเนี่ยนะครับไอ้รุ่น177แรงม้าเนี่ยแต่ remap เพิ่มเนี่ยนะครับ120มีอยู่แทบไม่ได้ถ้าขับเพลินๆเลยไม่มองอะไรเลยนะครับมองแต่ข้างหน้าอย่างเดียวเจอทางตรงๆยาวๆบางช่วงอย่างเช่นตัดใหม่เนี่ยครับเชียงรายไปเชียงของเนี่ยนะครับทางตัดใหม่มองตรงๆเพลินๆยาวๆมันก็140นะครับนิ่งกริบนะครับนิ่งกริบนะฮะไม่มีอะไรเลยไม่มีคำว่าสั่นศูนย์สั่นพับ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 ไอ้ศูนย์สั่นพับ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 นี่รถมันจะเจ๊งอยู่แล้วนะครับไอ้นั่นคือแบบพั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 บนะครับแสดงว่าดูแลรถไม่ถึงนะครับลูกมงลูกหมากบรรลงบรรลัยหมดแล้วนะครับแล้วก็ประหยัดแล้วก็ ขับไม่ได้นะครับขับไม่ได้เราต้องยอมรับความจริงว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับคุณไม่ได้เช็คบางคนเนี่ยบอกดูแลรถเป็นอย่างดีไม่ต้องห่วงแล้วเปลี่ยนทุกชิ้นเลยเหรอนะครับช่วงล่างนี่เปลี่ยนทุกชิ้นไปเลยเหรอพอเจอชิ้นนี้เจอเงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็สะดุ้งแล้วนะครับคนขับรถเก่ามันมี2อย่าง เล่นรถที่เป็นรถคลาสสิกและสะสม แล้วก็ไม่คิดว่าจะเอารถเก่าเนี่ยนะครับไปลองความเร็วอะไรให้มันมากมายนะครับก็ขับแบบคลาสสิกไปคลาสสิกนี่เท่าไหร่ครับ70 80 90 ชิลนะครับมันก็จะชิลเป็นหลักนะครับผมหัวใจคนขับรถเก่ามันต้องชิลนะครับจริงๆอยากขับเร็วกว่านี้ถ้าที่บ้านเขามีรถหลายคันนี้เขาจะรู้ว่าคันนี้มันศักยภาพมันได้แค่นี้หรอวะนะครับมันไม่ได้เกินกว่านี้แต่ถ้าที่บ้านเขามีรถคันเดียวเขาก็จะพูดว่าชิลเป็นหลักนะครับแต่พอเวลาเขาไปขับ Raptor V6 อีกคันหนึ่งเขาก็ไม่มาชิลเหมือนไอ้ขับไอ้คันเดิมหรอกนะครับเราต้องยอมรับความจริงว่าถ้าจับคันนี้อย่างผมจับ Sport Rider เนี่ยทุกวันนี้ยังขับอยู่นะครับเนี่ยนะฮะแล้วไป overhaul ครั้งใหม่ด้วยไม่ได้คิดจะขายรถอายุ22ปีผมไปแช่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดชิลไหมครับชิลผมก็ขับชิลครับผมเพราะผมขับคันนี้อะชิล นะครับมันจำเป็นต้องชิลเพราะแม่งได้แค่นี้พูดตรงๆนะครับแต่ถ้าวันไหนผมขับซีรีส์5ไปผมก็ลูดไป140 150พรวดเดียวถึงนะครับชิลไหมก็ชิลเหมือนกันซีรีส์5มันก็150นี่มันยังชิลเลยนะครับมันก็ชิลนั่นแหละครับคำว่าชิลเนี่ยใครพูดนะครับรถอะไรพูด นะถ้ารถดีๆ150เขาก็พูดว่าชิล ถ้าสมรรถนะรถเขาเหนือกว่าไอ้ซีรีส์ 5G 30ไปบางคนเขาอาจจะพูดว่า180ยังชิล เขาก็ไม่ได้พูดน่าเกลียดเขาก็พูดตามเนื้อผ้าที่ถูกต้องแล้วประมาณนั้น กลับเข้าเรื่องเพราะฉะนั้นคำว่ารถเก่า นะครับรถอายุเยอะ นะครับไม่ต้องเรียกให้มันสวยหรูมันก็คือกันนั่นแหละนะครับรถเก่าพูดเบาๆมันก็เจ็บเราก็ต้องยอมรับความจริงเหมือนคำว่าแก่พอแก่ปุ๊บเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าอายุเราแก่แล้วนะครับเด็กวัยรุ่นมันจะพูดมันจะว่าเราแก่เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเราแก่ประมาณนั้นนะครับแต่หัวใจเราไม่แก่เราก็รู้กันดีอยู่ นะครับ พูดกันตรงๆก็คือมันร่วมกันไม่ได้หรอกครับบนเส้นทางนะครับ อย่างทริปของบก.เนี่ยทำไมต้องเลือกแต่รถใหม่ๆเพราะอะไรนะครับรถใหม่ๆสมรรถนะมันดีสวทั้งนั้นที่อยู่ในคาราวานบก.อายุเท่าไหร่ครับล้วนแต่เป็นผู้ประสบความสำเร็จในชีวิตมาแล้วเกษียณมาแล้วนะครับบ้างก็อาชีพนะครับพ่อค้าวานิชนะครับ บ้างก็เป็นข้าราชการเกษียณ ก็มีบ้างที่อายุอยู่ในช่วง50ขึ้นไปก็มีบ้างนะช่วงอายุ40ขึ้นไปมาร่วมทริปคาราวานก็มีบ้างแต่น้อยเพราะคนส่วนใหญ่ถ้า40นี่ยังทำงานอยู่นะครับยังทำงานงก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 ต้องรอวันลานะครับต้องรอเสาร์อาทิตย์ส่วนสวนี้ไม่รอเสาร์อาทิตย์แล้วครับผมไม่มีอะไรต้องรอเขาแล้วสำหรับสวนะครับเที่ยวจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เลิกเที่ยวเพราะฉะนั้นสวทั้งหลายปลดล็อก เที่ยวได้ นะครับเที่ยวได้แล้วผมก็พูดเสมอว่าสวต้องซื้อรถใหม่ นะครับให้เกียรติตัวเองที่หาเงินมาเยอะ แล้วสวหลายคนก็ฟังผมนะครับไปดูเงินในบัญชีเลยมี10ล้านเงินสด10ล้าน เจียดมาซื้อรถโฟร์วินสักล้านหนึ่งเดี๋ยวนี้รถโฟร์วินไม่ได้แพงเลยนะครับ คันหนึ่ง4x4เอาพูดง่ายๆล้านเดียวนะครับต่อรองเนี่ยรถอาจจะตั้งล้านสองต่อรองบางยี่ห้ออาจจะได้ล้านเดียวยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ซื้อไปเลยครับล้านเดียวนะครับนะถ้าคุณต่อได้นะครับเต็มที่อาจจะต่อได้ล้านหนึ่งยี่ห้ออะไรคุณซื้อคุณก็ซื้อไปเลยนะครับเน้นเกียร์ออโต้นะครับเอาตัวท็อปเลยนะไม่ต้องเอาตัวรองนะครับ ตัวท็อปเนี่ยยังไงมันก็ดูดีนะครับไอ้นู่นนี่นั่นไม่ลดสเปคภายในก็หรูหราหมาเห่ากว่าประมาณนั้นซื้อคันนี้คุณอาจจะได้ใช้ยาวไปจนถึงนู่นเลยครับหมดอายุขัยบนโลกมนุษย์ใบนี้อีก10ปีอีก20ปีข้างหน้า ถ้าดูแลดีๆตั้งแต่วันนี้ตามสูตรบก.ดูแลรถป้ายแดงตั้งแต่วันนี้นู่นเลยครับ20ปีใช้ถึงแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่ต้องดูแลตั้งแต่ป้ายแดงเลย นะครับเหมือนกับดูแลสุขภาพนะครับถ้าดูแลสุขภาพตั้งแต่อายุตั้งแต่ยังหนุ่มยังแน่น60นี่ถือว่าร่างกายแข็งแรงฟิตปั๋งเลยนะครับแต่ก็ไม่สายที่จะดูแลตั้งแต่60แล้วก็อยู่ไปถึง80เดินได้กินได้ขี้ได้นอนได้ ประมาณนี้นะครับเราต้องยอมรับความจริงแต่ถ้าสวเอารถเก่ามาขับนะครับโทษทีเถอะคุณลองไปขับ Mighty X ดิ นะ89แรงม้าคุณขับ Mighty X ไปเมืองจีนสิ แล้วคุณไปตาม Raptor V6 สิครับ Raptor V6 เขาขับไป120ในทางปฏิบัติเขาอาจจะล่อไป140ถามว่าคุณไหวเหรอต้องยอมรับความจริงถ้าคุณอายุเยอะแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจหลักความจริงก็ถือว่าคุณเดินทางมาในชีวิตที่ผิดพลาดมาก นะครับบั้นปลายชีวิตคุณยังไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับ มันไม่มีทางหรอกว่าที่ Mighty X นะครับ89แรงม้าต่อให้โมนะครับเฮียสำนักอะไรมาก็ตามนะครับผมมันไม่พร้อมที่จะวิ่งยาวๆขนาดนั้นมันอาจจะแรงอยู่ระยะทางหนึ่งนะครับแล้วท้ายสุด มันก็ไปไม่ได้บางคนบอกไปยัดบงยัดโบทำนู่นทำนี่ทำท่อเฮียนู้นเฮียนี้สำนักนู้นสำนักนี้โอ้โหมันก็ลดแรงด้วยการผ่าตัดแล้วครับมันจะไปสู้ลดแรงแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่มันก็แรงมาเลยนี่ขนาดยังไม่แต่งนะครับถ้ามันไปแต่งเพิ่มมันก็โคตรแรงเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นมันสู้กันไม่ได้โดยสิ้นเชิงเราต้องยอมรับความจริงครับอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดผมเลยที่ผมพูดออกมาเนี่ยมันเป็นความจริงหลักสัจธรรมเลยธรรมะล้วนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นสรตะได้แล้วว่ารถอะไรไปคาราวานเนี่ยมันไปไม่ได้หรอกนะครับไปไม่ได้หรอกยกเว้นคุณจัดคาราวานเลย Mighty X ล้วนๆ89แรงม้าแล้วคุณก็บอกว่าชิลทั้งวันนะครับชิลทั้งวันขับไปเลย80 90ไม่มีปัญหาครับไปด้วยกันนะครับชิลทั้งวันไอ้เรื่องคำว่าชิลนี่นะไอ้คนที่ขับรถประเภทนี้ก็จะบอกว่าไอ้คนนะคนที่มีรถใหม่ๆจะขับแรงไปถึงไหนจะรีบไปหาสวรรค์วิมานอะไรนะครับมันเป็นข้ออ้างของคนที่รถไม่แรงรถไม่แรงเขาก็คุยอย่างนั้นแหละว่าเขาขับชิลเขาจะต้องการดูจิ้งหรีดผสมพันธุ์กันอยู่บนยอดไม้ถ้าอย่างนั้นต้องขับ40 50มันถึงจะเห็นตัวจิ้งหรีดผสมพันธุ์กันบนยอดไม้นะครับ เวลาเดินทางบนทางด่วนไกลๆเนี่ยในประเทศจีนหรือว่าคาราวานที่มันทางไกลๆเนี่ยนะครับมันไม่ชิลกันแล้วครับทางด่วนนะครับคนจีนเขาก็ขับกัน120แอบเกินกันด้วยซ้ำแล้วมันเกินไม่ผิดกฎหมายเหรอผิดครับผมแล้วเวลาคุณอยู่ในเมืองไทยเนี่ยคุณเคยขับเกิน120เปล่ามีวิชาหลบกล้องไหมมีเฮ้ยกล้องมันอยู่ตรงนี้ข้าเห็นเว้ยเฮ้ยข้าเบาหน่อยยกคันเร่งหน่อย มันก็ประมาณนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกันเดี๋ยวก็จะมาพูดว่าบก.ส่งเสริมให้ตรงนี้ในทางปฏิบัติกับทางทฤษฎีเนี่ยนะ มันต่างกันใครที่ทฤษฎีจ๋าก็ไม่พูดตรงๆนะครับมาร่วมทริปคาราวานก็ลำบากนะครับเพราะว่าทฤษฎีคุณเป๊ะเยอะนะครับพอคุณเยอะมันก็ร่วมทางอะไรกันลำบากนะครับถึงโรงแรมที่พักที่หมายทุกวันไหมคนขับชิลก็ถึงทุกวันครับผมถึง3 ทุ่มถึง4 ทุ่มมืดทุกวันไหมมืดนะครับส่วนคาราวานบก.ถึงกี่โมงครับ 4:30 ถึงแล้วครับผมแจกกุญแจ ขึ้นไปเอนหลังเดี๋ยวกดลิฟต์มากินข้าวที่ห้องอาหารที่ใต้โรงแรมนะครับ6 โมง ทุ่มหนึ่งกินเสร็จนะครับไม่อยากคุยใครเหนื่อยอยากไปเอนกายขึ้นไปข้างบนพักผ่อน3 ทุ่มนอนตี 4 ตี 5ตื่นโดยอัตโนมัติแล้วนั่นก็คือสว นะครับ ถึง ดึกเนี่ยนะครับไม่เคยมีเลยในคาราวานผมนะครับน้อยมากน้อยมากนะครับน้อยมากเพราะฉะนั้น รถที่วิ่งชิวๆถึงดึกทุกวันไหมเขาก็บอกเวลาไม่มีปัญหามีครับสวมีปัญหาครับถ้าสายตาตอนกลางคืนเนี่ยมันไม่ดีแล้วเนี่ยนะครับมันไม่คมเหมือนตอนกลางวันนะอันตราย นอกจากเวลาที่ถึงนะครับยามค่ำนะครับของสำหรับสายชิลทั้งหลายเนี่ยนะครับสำหรับคาราวานบก.ไม่เอาครับ เราต้องการพักผ่อนแล้วเราต้องกินข้าวนะครับแล้วเราก็พักผ่อนเดินเล่นรอบโรงแรมนะครับอีกวันจะได้ไปเที่ยวอีกวันจะได้ขับเปลี่ยนเมืองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันมีหัวข้อหนึ่งนะครับ รถเสียก็ซ่อมนะครับรถเสียก็ซ่อมเรามีอะไหล่พร้อม ถ้าไป5ยี่ห้อคุณพกเทอร์โบทุกลูกไหม คุณพกเกียร์ทุกลูกไหมเกียร์อัตโนมัติต้องยกลงด้วยนะคุณจะยกลงยังไงนะครับ ต่อให้อาการง่ายๆเลยหม้อน้ำเสียเข้าใจครับก็ยกหม้อน้ำลงนะครับแล้วทำไมหม้อน้ำมันถึงเสียครับมันเก่าครับ นะครับแล้วทำไมปั๊มน้ำมันเสียครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนครับแล้วทำไมมันเสียครับมันเก่าครับ นะครับวาล์วน้ำทำไม มันเสียมันเก่าครับคนเล่นรถเก่าบางคนนี่นะครับพูดให้เจ็บกระดองใจเลย ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับดูด้วยตาแล้วก็บอกว่ามันยังดีอยู่ไปวัดไปตลาดไปบิ๊กซีไปโลตัสไปหน้าปากซอยไปได้หมดขับมา5ปียังไม่มีปัญหาเลยนะครับ พอมาขับเที่ยวคาราวานโอ้โหความเร็วมันเร็วกว่าที่เราใช้เยอะเลยเว้ยอุ้ยขับกันตั้ง120หรอโอ้โหนี่ปกติอยู่แถวบ้านขับมันแม่ง80เท่านั้น90เท่านั้นพอมาร่วมคาราวานโอ้โหไปเจอแรปเตอร์ V6 ซวยเลยกลัวเขาว่าขับช้าก็เข็นตามเข้าไป120โอ้โหรถมันสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยงัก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 นะฮะมันจะบอกมันจะตายอย่างเดียวเลยนะครับ คนเล่นรถประเภทนี้มันมีอยู่2อย่างนะครับเล่นแล้วเปลี่ยนอะไรตามระยะเล่นกับอีกอย่างเล่นแล้วไม่เปลี่ยนอะไรเลยวัดดวงเอาใช้คำพูดว่าเสียก็ซ่อมใช่ครับ เสียตรงอนุสาวรีย์ชัยก็ซ่อมครับเสียตรงสีลมก็ซ่อมครับเสียตามต่างจังหวัดก็ซ่อมครับนะครับเสียในประเทศไทยที่ดอยอินทนนท์ตอนตี 2ก็ไม่เป็นไรครับจอดรอนอนคุยกับผีที่ภูเขาไปก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเช้าก็ค่อยว่ากันก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเสียในต่างประเทศล่ะครับผมเวลาครับ คนเสียรถเสียในต่างประเทศนะครับถ้าจะทำตาปิบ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 แก้ตัวทุกอย่างเลยนะครับว่าโอ้โหดูแลมาอย่างดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคุณหันไปรอบๆข้างสิครับเงยหน้าขึ้นด้วยอย่ามองพื้นอย่างเดียว ว่าเขาทำสายตายังไงนะเขาจะทำสายตาโอ้ย จะรออีกนานไหมวะบางทีผู้ชายนะเขาก็เดินมาตบบ่าคุณไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆไปเข้าไปเมียของเขาอะที่อยู่ในรถน่ะ เธอเราต้องรออีกนานขนาดไหนเนี่ยฉันปวดฉี่เนี่ยฉันปวดอึเนี่ยโอ้โหทำไมเขาไม่รู้จักเตรียมรถมาเลยล่ะ ทนทนหน่อยเธอ เราก็เห็นใจเขานิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับผมคุณรู้จักกันเป็นเพื่อนแท้ๆเลยเหรอเขาก็มาคาราวานเขาอยากไปเที่ยวโอ้โหแล้วเวลารถเสียนะครับต่อให้ซ่อมได้นะครับเปลี่ยนเทอร์โบลูกนึงนะครับ คุณพกเทอร์โบไปไหมลูกใหม่คุณพกไปไหมทั้งลูกเลยไหมเกียร์พกไปไหมนะครับถ้าคุณพกไปนี่แสดงว่ารถคุณเสียเป็นมืออาชีพเลยแม่งต้องพกเกียร์ทั้งลูกเลยนะครับพกเกียร์ทั้งคาราวาน3ลูกเลย4ลูกเลยนะครับแล้วรถยนต์มันเหมือนกันทุกยี่ห้อไหมนะครับที่ไปคาราวานไม่เหมือนกันนะครับ นะไดชาร์จเสียซ่อมได้ไหมซ่อมได้นะครับไดสตาร์ทเสียไหมซ่อมได้ไหมซ่อมได้ต้องถอดไหมต้องถอดแล้วถอดได้ง่ายไหมโอ้โหต้องแหวกอกก่อนครับผมนะครับบางทีต้องมุดไปใต้ท้องรถนะครับถอดนู่นถอดนี่ถอดหม้อน้ำถอดนู่นถอดนี่กว่าจะถึงไดชาร์จออกมาล้วงลูกไป10 นาทีมั้งไม่ใช่ครับผมมีหลายชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงแล้ว3ชั่วโมง4ชั่วโมงนั้นมันเกิดไปเสียอยู่ที่ความสูง 5,200 เมตรจากระดับน้ำทะเล นรกเลยครับ หนาว หนาวนะครับหนาวก็ต้องยืนรอกันไป ระหว่างยืนรอก็มโนภาพไปเข้ากลางวันจะได้กินไหมวะ นะครับไอ้คนรถเสียก็ตาปิบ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 ผมบอกแล้วคนขับรถถ้ามันมีอยู่2อย่างนะ เราต้องพูดกันตรงๆตามเนื้อผ้าเลย คนเล่นรถเก่าคลาสสิก หนึ่งเป็นคนร่ำรวย มันมี choice นี้ด้วย แต่อยากเอารถมาทำคอนเทนต์ มาพิสูจน์เส้นทางว่ารถไอ้ ของฉันเนี่ย40 ปีคันนี้มันไปถึงไปได้แล้วเกิดความภูมิใจเอาภาพไปแปะ ในข้างฝาโชว์เพื่อนใน Facebook อันนั้นเป็นกลุ่มเป็นก๊วนนะครับขับคลาสสิกไปด้วยกัน อันนั้นรวยมีต่างที่บ้านมีรถหลายคันมีเบนซ์มี BM มีวอลโว่มีออดี้มีปอร์เช่หรืออาจจะมีเยอะแยะรวยเละเทะเลยแต่ต้องการพิสูจน์รถอันนั้นคือข้อที่1กลุ่มที่1กับอีกกลุ่มหนึ่งคือ ที่บ้านไม่มีรถเลยนอกจากคันนี้คันเดียวนะครับคันนี้คันเดียวเอาพูดตรงๆก็คือรถเก่าที่ ไม่มีตังค์ซื้อรถใหม่ ประมาณนั้นพูดอย่างนี้ตรงๆดีกว่าโอ้โหฟังคำนี้แล้วเจ็บเจ็บกระดองใจเลยเจ็บกระดองใจเลยนะครับ ถ้าคุณมีคันนั้นนะคันเดียวนะคุณอย่ามาเลยครับต่างประเทศนะครับยกเว้นคุณไปกลุ่มก๊วน นะครับ ที่ไปกันได้เวลาคุณไปเข้าด่านเข้าอะไรปุ๊บนะครับคุณจอดเลยคุณเห็น Raptor V6 ปุ๊บรหัส V6 คุณสะดุ้งเลยนะครับชิบหายแล้วกูจะตามเขาทันไหมวะนะครับไอ้ส่วน Raptor V6 ก็ชิบหายแล้วกูต้องตามไอ้คันนี้หรือเปล่าวะต่างฝ่ายต่างเกิดความคิด นะครับชิปหายแล้วกูต้องตามไอ้คันนี้แม่งขับ60แน่นอนเลยรถแม่งอย่างกับสมบัติโบราณเลยอ้าวพูดตรงๆตามเนื้อผ้านะครับแล้วเวลามันก็ดูไม่ผิดเลยนะครับพอมันออกตัวปุ๊บขบวนห่างนู่นเลยพอเจอขึ้นเขาไอ้ทางตรงยาวๆกูพอชูดได้ชูดเลยครับปื๊ด90สมศักดิ์ศรี101สมศักดิ์ศรี120สันเป็นเจ้าเข้าแล้วงัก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 แล้วนะครับเสียงเครื่องไม่พึงประสงค์มันเริ่มไม่มั่นใจแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าขึ้นเขาอีกโอ้โห คันรถใหม่ๆเจอโค้งหักฉากหักศอกขึ้นเขาขึ้นเกียร์3กดนิดไปพุ่งพวดไปนู่นแล้วเจอโค้งถัดไปไอ้รถคันนี้มาปุ๊บโอ้โหรอบตกเสร็จ3ไม่พอนะครับพุ่งเหมือนเขาพวดไม่ได้สับมาเกียร์2เกียร์2โอ้โห อัตราทดเกียร์ ไอ้คันหลังที่เป็นแรปเตอร์ V6 อีกคันหนึ่งจ่อคอหอยอยู่อุ้ยคันข้างหน้ามันทำอะไรวะทำอะไรวะทำอะไรวะไอ้คันของข้างหลังคันข้างหลังคันข้างหลังอีกก็บ่นโอ้โหแม่งทำไมขบวนขับช้าขนาดนี้ไอ้คันนั้นก็โอ้โหเค้นเครื่องเลยคราวนี้สับหนึ่งมันเลยนะครับพอสับหนึ่งสู้เนินเสร็จชน2ต่อชน2เสร็จชน3ไม่ได้ครับ3รอบตกอีกต้องยัด2ไปยาวๆแล้วเพราะเนินมันต่อเนื่องพอเนินมันต่อเนื่องเสร็จอ้าวเจอโค้งหักอีกแล้วสับหนึ่งอีกรอบโอ้โหพอดีนะครับไม่ต้องไปไหนกันแล้วนะครับเล่นกูอย่าแค่นี้แล้วครับเดี๋ยวสักพักวิทยุบอกแล้วครับทำไมเราไม่พักกันบ้างล่ะ ใช้ศิลปะการพูดนะว่าเข้าห้องน้ำบ้างเปล่าหรอกกูปวดกูไม่ได้ปวดหรอกแต่รถกู <laughs> จะไม่ไหวอยู่แล้วอันนี้ก็พูดตามเนื้อผ้าพูดมาถึงตอนนี้คนขับรถเก่าจะไปต่างประเทศก็เกลียดบก.เข้าไปอีกแต่ก็พูดนะครับต้องพูดผมถึงบอกว่าคุณต้องไปในคาราวานระดับเดียวกันเก่าก็ให้เก่าให้เหมือนกันหมดนะครับคนรถใหม่ก็ดูด้วยนะครับถ้าคุณอยากจะสนุกขับคุณก็เหล่ดูเลยครับในขบวนเนี่ยครับโอ้โห รถ30ปีเพียบแล้วคุณจะซื้อรถใหม่มาร่วมทริปคาราวานคุณจะสนุกเหรอรับประกันว่าคุณไม่ได้ขับปื๊ดขึ้นไปแน่นอนไม่มีผมบอกได้เลยนะครับผมจัดคาราวานมาเนี่ยผมรู้ไม่งั้นผมไม่สละตะนะครับจนพูดได้ขนาดนี้นะฮะเพราะว่าผมเอาประสบการณ์มาพูดล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นรถอะไรก็ไปคาราวานได้ผมก็ยังตอบว่าไม่ได้ปฏิเสธเรื่องจริงครับเรื่องจริงนะครับแต่จะไปแบบไหนแค่นั้นนะไปท่าไหนนะครับท้ายสุดนี้ นี่คือธรรมะล้วนๆเลยนะครับมันคือเรื่องจริงเอามาพูด เรื่องจริงเขาบอกก็พูดไปมันก็เจ็บแต่จำเป็นต้องพูดไหมก็ต้องพูดอ้อมๆแอมแอมพูดกันมันไม่รู้เรื่องสักทีนะครับก็เอาเป็นว่าคุณลองมองภาพแล้วกันเพราะฉะนั้นนี่เป็นที่มาคาราวานของบก.นะครับ ว่าทำไมจะต้อง จัดแต่รถใหม่อย่างเดียวในการร่วมทริป ถ้าเป็นเจอรถเก่าที่บอกเงื่อนไขตั้งแต่ว่าเขามีที่บ้านเขามีเบนซ์ BM มีวอลโว่มีออดี้คือรวย แล้วก็ไปคาราวานอันนั้นตังเขาไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรถเก่าที่ไม่มีตังซื้อรถใหม่แล้วอยากไปร่วมคาราวานทริปไกลๆ พังแล้วมันกระทบเงินเก็บสะสมคุณครับ เวลาคุณเจอปัญหารถเสียรถพังคุณต้องซื้อเวลาถ้ามันซ่อมไม่ได้มันเยียวยาไม่ได้คุณต้องสไลด์ค่าสไลด์ คุณอาจจะหนาวเหนียงเลยนะครับ หลักเท่าไหร่ครับหลักแสน2 แสน ถ้าคุณไม่ตัดสินใจสไลด์สักทีคุณหาอู่ซ่อมไอ้เพื่อนร่วมทริปทั้งหมดบรรลัยเลยครับจะรอท่านตรงไหน นะครับโปรแกรมเที่ยวถูกตัดเละเทะเลยนะครับข้าวเที่ยงข้าวกลางวันส่วนใหญ่จ่ายตังค์หมดเรียบร้อยโรงแรมก็จ่ายตังค์หมดเรียบร้อยเละเทะเลยครับผมเพราะต้องรอรถท่านคันเดียว ฝากไว้พิจารณาครับคำพูดอาจจะแรงหน่อยบทความอาจจะแรงหน่อยแต่เข้าใจง่ายนะครับผม กราบสวัสดีครับผม สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ VIP คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ Line ID @TMX1972Z.